สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ ช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูลูกไก่นะครับ ประมาณ10 เดือนนะครับ10 เดือนถึง11 เดือนนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ชั้นเชิงการตีก็โอเคนะครับ เพราะผมเห็นตอนที่มัน ตีกันเองในชุดเดียวกันนะครับ เป็นไก่สีสันสวยนะครับ แม่เป็นไก่เชิงไทยนะครับ ส่วนพ่อมันก็จะเป็นประมาณ ป่ากอยนะครับ อีกบาร์นะครับ เชิงดีครับเชิงจัดจ้านนะครับ รูปร่างก็โอเคนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆได้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เลี้ยงทำตัวทำเนื้อทำตัวนะครับก็เลี้ยงปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้มองเงียบๆแล้วก็เลย ไม่ได้ทำการเพาะพันธุ์นะครับ จุดก่อนๆก็ได้ ขายออกไปหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ผมก็หยุดไม่ได้เพาะกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ทราบว่ากระแสไก่ชน เขาเล่นแนวทางไหนนะครับ มันยังไม่รู้ว่าเขายัง เล่นไก่ชนแนวปลาก๋อยเชิงอยู่หรือเปล่านะครับ รอตั้งว่าไอ้สักพักนะครับเดี๋ยว ค่อยผสมพันธุ์ใหม่นะครับช่วงนี้ก็ พี่ๆหลายคนนะครับ ที่บ้านก็เขาก็ ไม่ค่อยได้ ฝึกซ้อมกันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มเข้าหนาวแล้วนะครับ ลมแรงครับที่บ้านลมแรง นี่ ตัวนี้ก็ชั้นเชิงดีนี่เป็นปลากอยนะครับตัวนี้ครับ ปลากอยรุ่นลูกนะครับ แต่ว่าพ่อไก่ของผมตายเป็นนานแล้วครับ ที่บ้านเหลือประมาณสัก20 กว่าตัวนะครับ ส่วนมากก็เป็นตัวเมียซะเยอะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ เล็กน้อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ไก่มันก็ตีกันเองมั่งอะไรมั่งนะครับ ไม่ได้จับ ขังซุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปลากอยนะครับปลากอยแน่นอนนะครับตัวนี้ ผมเคยเอาตัวนี้มาผสมแม่ที่เป็นเชิงนะครับ แต่ตัวนี้อายุมันมากแล้วครับตัวนี้ก็ประมาณขวบ2 ขวบแล้วครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ตัวนี้ครับเพราะว่า มันตีกันเองเสียไก่ไปแล้วนะครับ เลยช่วงนี้ก็ต้องพักไว้ก่อนนะครับ นะครับตัวนี้ก็คอกเดียวกับตัวเมื่อสักครู่นะครับมันคอกเดียวกันนะครับ ที่จริงมันสู้กันได้ครับนอกจากว่าไอ้ตัวเมื่อสักครู่นี่มันตีกันนะครับเพราะว่ามันเจ็บแล้วก็ผมก็ไม่ได้ขังซุ่มนะครับ อีกตัวก็มาตีซ้ำจน แพ้ไปแล้วครับ ก็เลยไม่สู้ ตัวในฝูงนะครับ พอตัวนี้ก็ปล่อยเลยตามเลยครับปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ ไม่ได้สนใจใส่ใจเลยนะครับตรงนี้ ก็ที่บ้านก็มีประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆเดี๋ยวค่อยปรับปรุงใหม่นะครับหาพ่อใหม่ หาแม่ใหม่เสริมสักตัวสองตัวนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนานแล้วครับนอกจากที่บ้านก็ไม่มี อะไร สำหรับวันนี้ก็เป็นไว้เท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ